คนพร้อมผิวพร้อมเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
เย้
ซา ready go.
พ่อ พ่อจะชนแล้วนะ
ค่ะมาเลยวีซ่ามาเลย
มัน
นั่งกับคุณตาสนุกไหม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ฟังก็ตั้งใจว่าจะพาวีซ่าเนี่ยไปทำกิจกรรม ซึ่งเป็นสถานที่ที่โหดมันฮาแน่นอนเลยค่ะ คือวันนี้จัดให้สำหรับเด็กซนๆอย่างวีซ่าโดยเฉพาะเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปจับวีซ่าเนี่ยอาบน้ำแต่งตัวกันก่อน แต่ว่าวันนี้นี่คือพิเศษหน่อยวันนี้เราจะมาดูในเรื่องของความชุ่มชื้นของผิววีซ่าด้วยเดี๋ยวก่อนอาบน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาวัดค่าความชุ่มชื้นผิวให้กับวีซ่ากันว่าได้เท่าไหร่กันค่ะวีซ่าวันนี้แม่จะพาวีซ่าไปขี่มอไซค์ขี่มอไซค์ตึ้ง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 เลยสนุกสนุกเลยวีซ่าอยากไปไหมลูก
อยากไป
เดี๋ยวรอดูนะคนไม่อยากไปอ่ะแล้วไปถึงจะรู้ว่าสนุกมากแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก่อนวีซ่าจะไปอาบน้ำวีซ่าต้องวัดค่าความชุ่มชื้นผิวให้คุณแม่ก่อนว่าผิววีซ่าเนี่ยแห้งหรือเปล่าโอเคไหมเป็นอย่างนี้โอเคแล้วก็รอผล20วีซ่าได้แค่20เองนี่เห็นไหมก็คือถ้าค่าต่ำกว่า40นะแสดงว่าผิวเนี่ยคือมีความชุ่มชื้นที่น้อยมากของวีซ่าวัดได้เมื่อกี้แค่20กว่าๆเองอะโอเคเดี๋ยวเราไปอาบน้ำแต่งตัวกันแล้วเดี๋ยวเราไปขี่มอไซค์กันโอเคไหมมาเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้โห หันหน้ามานี้โอ้โห
คือหลังจากอาบน้ำเนี่ยผิวลูกเราเนี่ยจะค่อนข้างเสียความชุ่มชื้นได้ง่ายมากๆเลยนะคะแล้วช่วงนี้คืออากาศเย็นมาแล้วอากาศหนาวมาแล้วเนี่ยยิ่งเราแบบว่าอาบน้ำอุ่นให้ลูกอะผิวก็จะยิ่งแห้งมากๆนะคะฉะนั้นเนี่ยเราอะจำเป็นที่จะต้องทาโลชั่นหลังอาบน้ำมากๆเลยค่ะอาบน้ำเสร็จแล้ว โอเคหนาวไหม หนาว สระผมมาแล้วด้วยไหนเช็ดตัวกันเดี๋ยวหลังอาบน้ำประมาณ30นาทีเนี่ยเดี๋ยวเราจะวัดค่าความชุ่มชื้นผิวกันใหม่เนาะแล้วดูว่าผิววีซ่าเนี่ยแห้งขนาดไหนเนาะวีซ่าเนาะเดี๋ยวแม่จะวัดความชุ่มชื้นผิวให้วีซ่านะพ่อมาดู
ไหนคะพ่อดูด้วย
18.9
โอ้โห
โอ้
หนักกว่าเดิมอีกใช่ไหมครับ
คือจะเห็นว่าหลังจากอาบน้ำเนี่ยผิวลูกของเราเนี่ยเสียความชุ่มชื้นง่ายมากเลยนะคะ เนี่ยก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจำเป็นที่จะต้องทาโลชั่นให้เด็กๆกันนะคะปาวิซ่าเดี๋ยวเราไปทาโลชั่นกันไหมเพราะว่าผิวเราแห้งมากโอเคไหมคะเดี๋ยวคุณแม่จะทาโลชั่นให้วีซ่าจะได้ผิวชุ่มชื้นไปอันนี้นะคะเป็นโลชั่นที่ฟางเลือกใช้นะคะ นั่นก็คือ Johnson Lotion Milk Light นะคะ คืออ่านมาเนี่ยเขาบอกว่ามีน้ำนมเข้มข้นถึง 100% เลยค่ะ แล้วเนื้อครีมเข้มข้นขึ้นนะคะ เหมาะสำหรับผิวแห้ง ผิวบอบบาง และมีแนวโน้มระคายเคืองง่ายนะคะ จะช่วยบำรุงผิวนะคะ แล้วก็ยังมีสารสกัดจากข้าว ให้ความชุ่มชื้นยาวนานถึง 24 ชั่วโมงเลยค่ะ เนื้อโลชั่นนะคะ บางเบา ซึมไวสบายผิวนะคะ ไม่รู้สึกเหนอะหนะเลยค่ะ เวลาที่ทาให้วีซ่านะคะกลิ่นหอมเหมือนแป้งเด็กเลยนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจอห์นสันของเขาเลยนะคะ แล้วก็จะมีขวดนี้นะคะ เป็นขวดสีชมพูนะคะ นั่นก็คือ Johnson Pink ขวดนี้นะคะ ตัวนี้ฟางก็คือชอบใช้เหมือนกันนะคะ นอกจากที่จะทาให้วีซ่าแล้วนะคะ คือขวดนี้เขามีสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวนะคะ เป็นส่วนผสมจากธรรมชาติ เหมาะกับผิวธรรมดานะคะ ดูแลผิวอย่างอ่อนโยน ช่วยให้ผิวนุ่มและความชุ่มชื้นยาวนานเหมือนกันเลยค่ะ หลังจากทาโลชั่นทันทีเลยนะคะ หลังจากที่ซึมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาวัดค่าความชุ่มชื้นผิวกัน 46.8 โอ้โห ค่าที่ควรได้นะคะ ผิวชุ่มชื้นก็คือจะประมาณ 40-45 เนี่ยถือว่าผิวชุ่มชื้นดีนะคะ ผิวชุ่มชื้นขึ้นเยอะเลย
ไปเลย
ไป คนพร้อม ผิวพร้อม เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกัน พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วเย้
เย้ เย้เย้เย้ไปเลย วีซ่าเราถึงแล้ว
อยากกินทะเลอีก
ตอนนี้เราก็ถึงบางกอก ATV Adventure แล้วนะคะ ก็เป็นสถานที่ที่ให้มาขับรถผจญภัยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้มีคุณตามาด้วย คุณตาก็มาขับด้วยนะคะ
ครับ
ที่นี่คือเขาจะให้แค่ครอบครัวละ1 ชั่วโมงแค่นั้นนะคะ ก็คือจะไม่มีคนอื่นปะปนเลย อันนี้ดีมากๆเลยค่ะ
ไม่มันมีปุ่มกดทีเดียวครับ
ปุ่มสีแดง ดูลิ่งเขาเล่นเขาอะไรเงี้ย
ขอแนะนำนะครับ
ครับผม
อันนี้คือสวิตช์กุญแจนะครับคันเร่งเราจะใช้นิ้วโป้ง
คันเร่ง
ทีนี้อันนี้คือ ปุ่มสตาร์ทนะครับใส่เกียร์แล้วนะฮะใส่เกียร์
ยังไม่ใส่ครับใส่ครับ
ใส่เกียร์ ขอแน่นๆนะปึ๊บ ปึ๊บมาแล้ว
เอามา
โอ้ ชอบไหมลูก ซา ready go มัน มาโอ้ มอเตอร์ไซค์นะ ready steady go
เดี๋ยวเราจะตามไปกันบ้างนะคะ จะรอดถึงครบหนึ่งรอบไหมเนี่ย
ว้าว
เอาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็จะไป
ซาดูนะเพราะจะหลบ
ไปรอด
นั่นแหละจับนั่นแหละ
พ้นไหมตา พ้นไหม
วีซ่าไปอีกไหมคะไปอีกเนาะไปอีกเนาะโอเคอันนี้เดี๋ยวครั้งนี้จับ
ไปเลยเย้ ไปเลย เย้ วีซ่าขาคุณแม่เหนื่อยแล้วอ่ะคุณแม่ขอซ้อนท้ายคุณพ่อได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรานั่งกัน3คนมีวีซ่านั่งข้างหน้านะแล้วก็คุณพ่อแล้วเดี๋ยวคุณแม่ซ้อนท้ายนะโอเคนะ
โอเคไหม
เย้เราไปกันเลยอันนี้คือเดี๋ยวเราจะไปรอบที่2กันปึ๊บโอเค
ซาจับขาเข้าไปนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห บอเบอรี่นะบุ๊บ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 บอเบอรี่นะ โอเค โอ้
เบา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 
เอาหลงคนแล้วเอาหลงคนแล้วไปเลยนะ เล่
นั่งกับคุณตาเนาะ
โอเคเดี๋ยวเราไปรอบสุดท้ายนะวีซ่า ตามแม่มาเร็ว
นั่งกับคุณตาสนุกไหม เดี๋ยวคุณตาจะพาหนูไปรอด
ค่ะมาเลยวีซ่ามาเลยเอาวีซ่าก้มลง วีซ่าก้มหัวลงเร็ว โอเค
เราผ่านแล้ว เย้ เย้เย้ ใช่ไหมลูก เย้
เป็นไงบ้างคะพ่อ
สนุกมากเลย ผิดคาดมากเลยนะ ตอนแรกเหมือนแบบว่าวีซ่าแบบจะไม่ชอบนะ แต่พอได้นั่งปุ๊บแล้วแบบ
สนุกไหมครับ
มันแบบโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาใช่ไหมหัวเราะตลอดทางเลย
เนี่ย <laughs> ชอบใหญ่เลย
ต้องไปอีกนะต้องไปอีก
ใช่ชอบเลย
ต้องไปอีกนะต้องไปอีก
โอเค
ถ้าจะไปอีกเหรอลูก
ต้องไปอีก
หรอเราถามคุณลุงได้อีกรอบนึงไหมได้อีกรอบนึงแต่คุณแม่กับคุณพ่อรออยู่นี่นะ
ไม่ไป ไปต่อไม่รอแล้วนะ
ตอนนี้เราก็ทำกิจกรรมเหงื่อแตกกันมาหลายชั่วโมงแล้ววีซ่าเหนื่อยไหมลูก เหนื่อยเหรอทำกิจกรรมกันมาหลายชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโลชั่นที่เราทาไปเนี่ยความชุ่มชื้นผิวของวีซ่าเนี่ยจะยังคงอยู่หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาวัดความชุ่มชื้นผิวกันว้าวคุณพ่อดู 46.4 ว้าวดีมากๆเลย ความชุ่มชื้นผิวคือยังอยู่เยอะอยู่ครบมากๆเลยอ่ะโอเควันนี้ก็คือสนุกมากวีซ่าคือ ไม่ยอมเลิกเลยนะคะก็คือหมดเวลาเรียบร้อยแล้วงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านไปอาบน้ำกันดีกว่าไหมเดี๋ยวเรา bye bye ที่นี่ก่อนวีซ่าเรา bye bye กัน bye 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 พี่มอไซค์ ATV ด้วย bye bye
มอไซค์ทีวีเหรอ
มอไซค์ ATV
มอไซค์ ATV
ใช่ bye bye ก่อน bye bye พี่เขา bye bye เดี๋ยววีซ่ากลับบ้านแล้วนะนี่แหละเราถึงจำเป็นที่จะต้องทาโลชั่นหลังอาบน้ำมากๆเลยนะคะคือเวลาที่เขาเล่นเขาทำกิจกรรมเนี่ยผิวเขาก็จะโดนทำร้ายโดยไม่รู้ตัวนะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยเรามองไม่เห็นก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีถูกต้องไหมคะคือบางทีเนี่ยผิวเขาก็จะแบบแห้งแดงคันเป็นขุยก็เกิดจากกิจกรรมที่เขาทำทั้งนั้นเลยฟางชอบนะรู้สึกว่าเนื้อโลชั่นเนี่ยบางเบาซึมไวไม่รู้สึกเหนอะหนะเลยนะคะกลิ่นหอมเหมือนแป้งเด็กเป็นเอกลักษณ์ของจอห์นสันเลยค่ะพอผิวสุขภาพดีนะคะช่วงหน้าหนาวคนเป็นแม่อย่างเราก็เบาใจขึ้นมากเลยค่ะแล้ววีซ่านะคะก็พร้อมที่จะไปเล่นไปทำกิจกรรมต่างๆได้เต็มที่เลยค่ะถนอมผิวลูกเหมือนมีแม่มากอดไว้ทั้งวันสบายใจมากเลยค่ะแม่ขอดมผิวหน่อยไหน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทางนี้ลูกคุณลุงอยู่ทางโน้น
ทางโน้นวีซ่าทางโน้น สวัสดีค่ะ
พี่วีซ่ากดเอง
แม่กดไทยเท้า
โอเค